แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเราไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆนะคะ หนาวเหน็บแค่ไหนเราก็ต้องออกไปสู้งานกันค่ะ แตงขาดตลาดเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะมาเตรียมตัวไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ ชีวิตชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรีในวันนี้ celery celery ลูกอ่ากอใหญ่มาก ก็คือเอาไปทานมื้อเช้า มื้อเช้า celery บลูเบอรี่แอปเปิลแล้วก็โยเกิร์ตสี่อย่างนี้มื้อเช้าในช่วง สิบ โมง เอาไปทานที่ทำงานกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องมาเตรียมตัว แตงแตงกวาขาดตลาดไปไปช็อปเมื่อวันอาทิตย์ แตงกวาไม่มีเอ่อเราก็ได้แต่มะนาว แล้วก็ใบมิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ของเราก็คือใบสะระแหน่ ได้แค่นี้จะเอาเตรียมตัวไป ใส่น้ำไปดื่มที่ทำงาน วันนี้หนาวมาก น้ำแข็งเกาะติดหน้ารถนะคะ แม่สมศรีก็ต้องออกจากบ้านเร็วหน่อย เพราะว่าไปเอาไปขูดน้ำแข็ง โอเค come on here.
He said to fill it up again.
โอเคไปเด้อไป fill it up เอาน้ำไปราด ไปราดอ่ากระจกรถค่ะ เพราะว่าเราไม่มีสเปรย์สเปรย์ที่เอาไว้ฉีดแล้วละลายน้ำแข็งออกจากหน้ารถ เราก็ใช้น้ำอุ่นๆ จากซิงค์จากก๊อกน้ำในบ้านของเรา เอาไปเทใส่ให้น้ำแข็งละลายเร็วค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เพราะว่าอากาศหนาวช่วงเช้าเราก็ถ้าน้ำแข็งไม่ออกจากหน้ารถยังติดอยู่ เราขับรถออกไปอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าระยะการมองเห็นของเรา ไม่ปลอดภัยเนาะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ สู้กันไปชีวิตในต่างแดนสาวน้อยก็เป็นคนกรอกน้ำเอาไปส่งคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อก็จะไปหาหมอวันนี้ก็แยกย้ายเหมือนเดิมอีกดนเดี๋ยวนะ
Yeah, mine's done.
พ่อใหญ่ก็กำลังจะไปหาหมอ โอเคขับรถดีๆนะคะ Give me a kiss. ขับรถดีๆโอเคเนี่ยให้กำลังใจกันก่อนที่จะออกจากบ้านค่ะ โอเค ขับรถดีๆนะคะ คุณพ่อคะ
Yeah.
I need a one bag of quavers.
นี่ค่ะ สู้กันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ สู้กันไปเนาะชีวิตในต่างแดนของวันนี้นะคะ สาวน้อยนางขอขนม นางขอขนมด้วยนะคะ ขอขนมไปโรงเรียน เพราะว่าช่วงเวลาเดินกลับบ้านมา นางจะได้ เปิดเปิด
Thank you.
เปิดถุงขนม กินระหว่างกลางทางที่เดินกลับบ้านมาค่ะ แต่แม่สมศรีก็จะขออนุญาตจัดเตรียมนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็เดินไปขึ้นรถกันออกจากบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆค่ะโอเค รถมานะ ข้ามถนนระวังรถด้วยดูก่อนรถมานะคะ สตาร์ทรถก่อน ให้รถ warm สักห้านาทีก่อนที่จะขับรถออกไปนะคะ แม่กับลูกนี่นะคะชีวิตในต่างแดนของเราในเช้านี้ก็จะหนาวนิดนึงหนาวไหมซัมซนทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาวคะวัยรุ่น วัยรุ่นกลัวไม่หล่อนะคะ เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่นะคะอยู่มานั่งหนาวเลยเห็นไหมคะ โอเคไหมคะคนสวยพร้อมหรือยัง seat belt ค่ะ เราขึ้นรถ
I put it in your bag.
แล้วก็ต้องอ่าคาดเข็มขัดนิรภัยวันนี้เห็นพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะพระอาทิตย์แสงแดดนะคะ วันนี้อากาศศูนย์องศานะคะเพื่อนๆค่ะดูดูในรถศูนย์องศา แต่ดูในโทรศัพท์ลบหนึ่งองศาค่ะเพื่อนๆค่ะ สู้กันไปถึงหนาวแค่ไหนเราก็ไม่หวั่นนะคะ ถึงหนาวแค่ไหนเราก็ไม่
My hands are cold.
หวั่น สู้กันไปค่ะ สาวน้อยบอกว่ามือนางเย็นมากเลยว่า is go where his brother
I don't know. Oh, is it?
ไปค่ะ ไปสู้งานกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นแป๊บหนึ่งขับรถนะคะ คนสวยค่ะ ถือดีๆนะคะอ๋อจะไม่เห็นหน้าแม่นะคะ
It won't stay. It won't stay.
โอเค No, it's okay เลยละ
Okay.
โอเค สาวน้อยก็ต้องไปส่งนางกลางทางค่ะ เพราะว่า Is it too early to you your friend not come out yet? Too early, look. I'm sorry, too early.
Oh.
Just nearly ten past. It's not yet ten past. You got time. What time your friend come out?
She usually comes out at like eight seventeen.
เพื่อน What you mean eight seventeen? You got มีเวลาตั้งเกือบสิบนาที
Yeah.
โอเค แล้วแม่จะค่อยๆไป โอเค seat belt เรียบร้อย โอเค เตรียมตัว
Yeah. She is still
วันนี้หนูจะอ่าได้ทำได้ทำข้อสอบอีกไหมที่โรงเรียนจะมีข้อสอบอีกไหม You don't know today they will have a test at school.
I don't know.
อ๋อ ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พูดคุยกันก่อนที่จะไปโรงเรียนเตรียมตัวเป็นเด็กดีนะคะ ไปโรงเรียน โอเค
Yeah.
เป็นเด็กดีทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจใช่ไหมคะ Make mommy and daddy proud, yeah.
Yeah.
ภาษาไทยก็คือทำให้พ่อแม่ภูมิใจ พูดสิ
Um,
ทำให้
ทำให้
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจค่ะ
เราจะเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
Yeah.
หนูเป็นเด็กดี หนูก็จะได้สิ่งที่หนูอยากได้ใช่ไหม หนูจะได้ของขวัญในวันเทศกาลต่างๆ ใช่ไหมคะ เมื่อหนูเป็นเด็กดี หนูเรียนเก่งใช่ไหมคะ คนสวยขา
Yeah.
วันนี้มีแดดนะคะ แต่ว่าแสงแดดนี่บอกเลยว่ามาพร้อมกับความหนาวเหน็บหนาวเย็น ก็คือลบหนึ่งองศาเรานี่แย่เลยนะคะเพื่อนๆขาลบหนึ่งองศาบอกเลยว่าหนาวมากเอ่อทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางทางทางตรงนี้เนาะเราเราจะเลี้ยวออกยากๆเนาะเพราะว่า เพราะว่ารถรถมานะคะรถมาเนาะเลี้ยวออกยาก โอเค มีคนจอดให้เราเข้า มีคนจอดให้เราออก เราก็ต้องโบกไม้โบกมือเพื่อทำความอ่าขอบคุณเขานะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นที่นี่ค่ะ เมื่อวานหนูบอกว่ามีรถชนกันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวอย่าพึ่ง
Oh yeah, me.
เมื่อวานรถชนกันอยู่ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า
Oh yeah, it was it was there, and then they parked there.
โอเค เมื่อวานมาส่งสาวน้อยนะคะ นางบอกว่ามีเหตุการณ์รถชนกันด้วยนะคะ เอามานี่ เอามาทางนี้ โอเค เป็นเด็กดี Give mommy have a kiss then go, right?
Yeah.
โอเค โทรศัพท์อยู่ไหน Yeah. โอเค bye bye, love you,
I love you, Mom.
bye bye, see ya. เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งสาวน้อยลงกลางทาง เพราะว่าสาวน้อยนัดกันกับเพื่อนนะคะ นัดกันกับเพื่อนนางก็เริ่มโตเป็นสาวเนาะนางก็อยากเดินมาโรงเรียนเอง แต่ว่าแม่ก็มาส่งกลางทางนะคะ แต่แม่ก็มานั่งคอยอยู่หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเราต้องอ่าให้เห็นกับตาว่าลูกเราเข้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าแม่สมศรีก็ยังมีเวลาเหลือเฟือยังไม่บึ่งรถไปทำงานนะคะ ไปส่งลูกชายเสร็จเมื่อกี้ก็ขับรถกลับมานั่งอยู่หน้าโรงเรียนมารอนะคะ มารอว่าลูกสาวจะเดินมาถึงหน้าโรงเรียนกี่โมงถึงแม่ถึงจะออกรถกลับไปทำงานนี่แหละค่ะ ชีวิตคนเป็นแม่เนาะก็ไม่อยากให้ลูกอ่าคาดสายตาแต่เราก็ทำยังไงได้ เพราะบางทีเราก็ต้องปล่อยให้เขาอ่าเผชิญเผชิญโลกกว้าง เผชิญปัญหาด้วยตัวเองนะคะ ให้เขาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่านางเคยเดินมาโรงเรียนกับเพื่อนคนนี้แล้วพากันมาโรงเรียนสายนะคะ แม่ก็ยื่นคำขาดว่า ถ้าหนูมาเดินมาโรงเรียนสาย แม่ปล่อยให้หนูเดินมาโรงเรียนสายแบบนี้ แม่จะไม่ให้หนูเดินมาโรงเรียนนะ แม่จะมาส่งเอง คราวนี้เพื่อนนางกับนางก็ปรึกษากันว่า <laughs> จะต้องเดินเร็วๆค่ะ จะต้องแบบกระเตื้องตัวเองเนาะกระเตื้องตัวเองให้มาถึงโรงเรียนทันเวลา on time อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะนี่นะคะ ชีวิตในต่างแดนก็สู้กันไป แม่ก็มานั่ง มานั่งอยู่หน้าโรงเรียนมานั่งดูว่า มานั่งแอบมองลูกว่าตอนไหนลูกจะมาถึงแม่ถึงจะสบายใจแล้วก็จะขับรถออกไปทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเราในวันนี้นะคะ อากาศหนาวมากศูนย์องศาอยู่ในรถนะคะ แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์แม่สมศรีลบหนึ่งองศาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพร้อมกับแสงแดดนะคะ จะเห็นแสงแดดส่องประกายขึ้นมา แสงพระอาทิตย์ส่องขึ้นมานะคะ แต่ว่าความหนาวเย็นนี่บอกเลยว่า หนาวมากมือแข็งมือชานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องขออนุญาตแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ